โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติระบุนะครับว่าคนร้ายที่วางระเบิดหน้าห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนเป็นมืออาชีพ มีเป้าหมายในการสร้างสถานการณ์ทางการเมือง พลตำรวจโทประวุฒิ ถาวรศิริโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้แถลงความคืบหน้าเหตุระเบิดบริเวณใกล้กับลานน้ำพุของห้างสยามพารากอนว่าจากสภาพแวดล้อมและจุด ที่เกิดเหตุนะครับคนร้ายที่ก่อเหตุคาดว่าจะเป็นมืออาชีพไม่ต้องการให้มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บแต่ต้องการสร้างสถานการณ์ความตื่นตระหนกและยังไม่ชัดเจนว่าเป็นกลุ่มใด
ใช่ครับคือมันยังไม่ชัดว่ายังไม่มีอะไรยืนยันเชื่อมโยงได้ว่าเป็นกลุ่มไหนแน่นอน กลุ่มที่เราเฝ้าระวังไว้ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นการเฝ้าระวังทั้งหมด ยังไม่ชัดเจนว่าสองคนเนี่ยทำงานให้ใคร
ด้านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยว่าศาลได้อนุมัติหมายจับผู้ต้องหา2คนเกี่ยวกับคดีลอบวางระเบิดหน้าห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนตามหลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งเบื้องต้นเป็นชายชาวไทยรูปร่างสูงมีความสูงกว่าทั้งสองคนนะครับโดยทั้งสองคนเป็นผู้ที่ลงมือก่อเหตุและเชื่อว่ายังมีผู้ร่วมขบวนการอีกหลายคนโดยเหตุระเบิดดังกล่าวมีความคล้ายคลึงกับคดีระเบิดที่ไซหมานเมตตาแมนชั่นและที่มีนบุรีส่วนสาเหตุมุ่งเน้นประเด็นทางการเมืองเนื่องจากที่ผ่านมาเหตุวางระเบิดที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่มาจากปัญหาการเมือง